สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวสำหรับประกันสังคมมสามสิบสามนะคะ รายได้ไม่ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี คลังจ่อเยียวยาชดเชยนะคะ มาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยค่ะว่าจะมีการชดเชยอย่างไรบ้าง แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมและก็รับฟังนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับคลังนะคะก็เตรียมเยียวยาประกันสังคมมสามสิบสามนะคะ หลังที่หลังจากที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือจากรัฐบาล ก็มีการเล็งพิจารณาผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทต่อปี วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ประกันตนมสามสิบสาม ขอสิทธิประกันสังคมนะคะ ซึ่งมีจำนวนกว่า สิบเอ็ด ล้านคนเป็นหนึ่งกลุ่มบุคคลนะคะ ที่หลุดพ้นเงื่อนไขการพิจารณารับเงินเยียวยาในมาตราเราชนะจำนวน เจ็ดพัน บาทจากรัฐบาลนั่นเองนะคะ สำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ก็ได้แก่แรงงานอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไปถึง หกสิบ ปีนะคะ ที่มีนายจ้างอยู่ในบริษัทนะคะ พนักงานประจำนั่นเอง มีการส่งเงินประกันสังคมทุกเดือนในจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างสูงสุดไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งล่าสุดนายอาคมนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ มีคำสั่งให้คลังพิจารณามาตรการเพื่อช่วยช่วยเหลือกลุ่มบุคคลที่ได้รับจากการเยียวยาจากรัฐบาลนั่นเองค่ะสำหรับเกณฑ์การพิจารณาเบื้องต้นนะคะ นายอาคมก็ระบุว่าจะต้องเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะใช้ฐานรายได้เท่าไหร่เป็นเกณฑ์ตัดสิน เช่นอาจจะมีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทต่อปีนั่นเองนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมนะคะ หากเป็นไปได้ให้คลังนะคะ หามาตรการเยียวยาเพิ่มเติมให้กับผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์อาทิเช่นข้าราชการลูกจ้างรัฐวิสาหกิจด้วยสำหรับกรณีผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมตามมสามสิบสามนะคะ และถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ นายอาคมระบุว่าสามารถเข้าร่วมมาตรการเราชนะได้นะคะ ก็คือสามารถเข้าร่วมโดยอัตโนมัตินะคะ หากมีรายได้น้อยตามเกณฑ์ที่กำหนด ก็คือมสามสิบสาม อาจจะอยู่ในประกันสังคมมสามสิบสาม แต่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แสดงว่าผู้นั้นเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยก็สามารถเข้าร่วมโครงการเราชนะได้นะคะ ซึ่งนอกจากนี้นายสุชาตินะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ได้เปิดเผยว่ากระทรวงแรงงานมีแผนที่จะเสนอครม.ให้ปรับลดการจ่ายเงินประกันสังคมในส่วนของลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมมสามสิบสาม เหลือร้อยละ ศู จุดห้า นะคะ โดยคาดว่าจะดำเนินการได้ในเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ